โอเค สวัสดีกันด้วยเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาเล่นปืน JackHammer กันนะทุกคน ปืนนี้จะเป็นปืนที่แบบเขาเอามาวางขายเป็น point ช่วงก่อนเนาะ แล้วก็ซื้อมานะ จะบอกก่อนว่า อันนี้จะเป็นตัวไก่เนาะไอแปดนะ เอามาเล่นขำๆ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่น JackHammer กับตัวนี้ โคตรเกรียนนะบอกเลย เดี๋ยวเราไปหาห้องกันก่อนนะ อ่ะก็จะอยู่ในช่วงเดี๋ยวเราฝึกซ้อมกันก่อนนะทุกคนก็ จะมารีวิวปืนนี้ด้วยนะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะ ปืนนี้จะเป็นลูกซองที่แบบโคตรรัวรัวจริงๆนะ คือบอกก่อนว่าถ้าเหมือนระยะไกลอ่ะมันจะไม่ค่อยโดนแม่งไม่โดนเลยเห็นไหม แต่ถ้าเกิดระยะใกล้เมื่อไหร่อ่ะ เห็นไหม ไม่จะโคตรแรงนะระยะไกลอ่ะ มันก็จะประมาณนี้แหละเนาะมันเป็นปืนที่แบบถ้ามันอยู่ใกล้ๆอ่ะมันก็ทำอะไรได้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราอยู่ไกลอ่ะแม่งไม่โดนแน่นอนทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราจะเล่นปืนนี้นะ แล้วก็จะเป็นฟูธนูบอมตัวนี้ด้วย มันเกรียนตรงนี้แหละ <laughs> มันมีระเบิดนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราตัดไปหาห้องจริงกันก่อนนะ ก็มาอยู่กันในห้องแล้วนะทุกคนก็จะเป็นห้องวิลล่านะ ยิงได้หรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องฟังเสียงกันนิดนึงนะ ต้องขออภัยนิดนึงเราเป็นหวัดนะทุกคนเสียงมันอาจจะแหบ นิดนึงเนาะ อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวต้องหาวางระเบิดก่อน เสียวะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวเราจะไปวางระเบิดกัน มุมล่างนะทุกคน น่าจะดักยิงได้อยู่ อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย <laughs> เห็นไหม มันโคตรเกรียนบอกแล้วอะ
Mission success.
พิมพ์อะไรวะเนี่ย
All right, let's move out.
บอกมันพิมพ์อะไรอ่ะ อันนี้แบบไม่ได้ตั้งใจยิงเลยทุกคน มันพิมพ์อะไรอ่ะ
All right, let's move out.
มันด่าหรือเปล่าวะเนี่ย แปลว่าอะไรไม่รู้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปวางระเบิดกันบ้างนะ เดี๋ยวดูว่าจะเป็นยังไงเนาะ เสียวเหมือนกันนะเนี่ย เอ็นดูอ่ะ อ๋อ3 win แล้วอ่ะ ได้3 win แล้วนะทุกคนปืนโคตรเกรียนบอกเลย
Okay, let's go.
พิมพ์อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ แล้วก็พิมพ์ตอบไปแล้วว่าพิมพ์อะไรอ่ะ เอ้ย คงไม่ได้เปิดโปรมาสู้เราใช่ไหม <laughs> เสียวอยู่ เดี๋ยวระวังระเบิดกันบ้างนะทุกคน หามุมก่อนนะ เอ้ย ชิบหายแล้ว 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 เฮ้ย เห็นเงาอยู่ทุกคน เห็นเงาอยู่ เห็นเงาอยู่นะ มาดิ มา มาดิ มาไหมอ่ะ ไม่เอาแล้วอ่ะ ไม่ไหวแล้ว เราจะตายแล้วทุกคน แล้ว17ล่ะ เลือดก็ไม่มีแหละ ชิบหายของแท้ ชิบหายของแท้ <laughs> ฮะ สวยแล้ว สวยจริงจังเลย จะรอดไหม จะรอดไหม เดี๋ยวนะ <laughs>
Bomb has been planted.
เฮียแล้วอะ อยู่ไหนวะ เดี๋ยวนะ ถ้าโผล่มายิงเลยนะ มาไหม อ้า <laughs> ซีวินไปแล้วนะ
Mission success. All right, let's move out.
ชิบหายแล้วอะมีคนมาช่วยนะทุกคน จะรอดไหมเนี่ยเราแพ้หรือเปล่านะ เฮ้ย ดูเหมือนจะ โอ้ ไม่ไหว เอ้า ตายเฉยแล้วเรียบร้อย <laughs> โดนลุม 2-1อ่ะ
Okay, let's go.
เดี๋ยว ต้องหาจุดที่แบบ ไหนวะ เอาเหลือหนึ่งแล้วอ่ะ โอ้โห เจอของแท้แล้วอ่ะ
Mission fail. All right, let's move out.
เสียวเอาเรื่องเลยเนี่ย โอ้โห หนีไปละ เฮ้ย สับปืนไม่ทัน ตายแล้วจะแพ้แล้วอ่ะ
Okay, let's go.
ทำไมเกมมันพลิกขนาดนี้วะเนี่ย เจอโหดมาแล้วนะ เหลือเจ็ด จะรอดไหมเนี่ย อีกตัวเดียวอ่ะ กับเลือดเหลือเจ็ด ถ้าชนะเราชนะเลยนะ โอ้โห จบ จบเลย <coughs> มันพิมพ์อะไรวะ
Okay, let's go.
เรียบร้อ ย
Blue team win.
ก็กลับมาอีกรอบนึงเลยทุกคน เดี๋ยวอีกสักด่านหนึ่งเนาะ เพราะว่าด่านแรกมันน่าจะคลิปมันน่าจะสั้นเกินไปเนาะ เดี๋ยวด่านนี้ก็น่าจะพอดีเลย จะยิงได้หรือเปล่ารอบนี้ <laughs> เจอปืนโหดไปหน่อย อยู่ไหน ไหนวะ อ้าวทีมเราเก็บไปแล้วนะ
Mission success. Okay, let's go.
เดี๋ยวเราต้องยิงบ้างแล้วนะทุกคนรอบเนี้ย มา จะมาไหมอ่ะ ไม่ใช่นะ อีกอันหนึ่งนะ เฮ้ย เห็นเงาอยู่ เห็นเงาอยู่ ไหนวะ เอ้า โอ้ตายไม่ได้ยิงเลยนะ
Mission success. Okay, let's go.
โอ้โห ฝั่งนู้นมี2ดาวมาช่วยอะ จะรอดไหมเรา <laughs> ได้แล้วนะคิวหนึ่ง โอ้โหเหลือคนเดียว ตายแน่เรา ไหวไหม ตายจริงจังนะเหลือคนเดียวอะ มาระเบิดก่อน ไม่โหดอย่าว่ากันนะ
Bomb has been planted.
ชิวเอ้ย
Double kill.
ยิง2ดาวได้อะ ปาระเบิดไปก่อน โอ้โหยิง2ดาวได้ภูมิใจอะ มาเดี๋ยวเรารอยิงตรงนี้แหละ มาไหมมาไหม เออ
Triple kill.
เก็บหมดเลยอะ อย่างโหด
Mission success.
โหยยิง2ดาวได้อะ
All right, let's move out.
รอบนี้จะฟุกเหมือนรอบที่แล้วหรือเปล่านะทุกคน เดี๋ยวมารอดูกันนะ ไหวไหมไหวไหม โดนระเบิดไปแล้ว โดนระเบิดไปแล้ว อย่าบอกว่าเหลือคนเดียว โอ้โห เหลือคนเดียวอีกแล้ว ตายแน่เรา เอาปืนอื่นดีไหมไม่เอาดีกว่าเนาะ จะแพ้หรือเปล่านะทุกคน โอ้โห อย่างโล่งอะ โล่งจัด อย่าเพิ่งดีกว่านะ น่าจะเก็บสักตัวก่อนทุกคนเดี๋ยวค่อยวาง เพราะว่าเดี๋ยวเราวางเลยอะมันจะแห่มานี่หมดอะ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เอ้ยได้ลูกซองเหมือนกันเลยนะ ได้สลับฝั่งมาเป็นทีมตำรวจบ้างนะทุกคน เมื่อกี้เราเป็นโจรนะ
Okay, let's go.
เดี๋ยว น่าจะต้องปรับแผนกันนิดนึง อันนี้เราจะต้องรอให้เขาบุกเข้ามานะ เมื่อกี้เราบุกเขานะ มาทางนี้หรือเปล่า โอ้โห ยิงมาเยอะจัด ชิบหายแล้ว เอ อ
Bomb has been planted.
เอ้าวางแล้วเหรอ วางเร็วอ่ะ
Double kill.
อ่ะโดนอีกแล้ว หลังอ่ะ หลังตัวเองอ่ะ หลังอ่ะ หลังอ่ะ เฮ้ย หลัง เออเรียบร้อย เจอสองดาวโหดไปแล้วนะทุกคนก็
Mission failed.
เรียบร้อยเลย
All right, let's move out.
แต่สกอร์เราก็สวยอยู่นะ ไม่ได้ติดลบอ่ะ
Bomb has been planted.
เอ้า ทำไมไม่ตายอ่ะ โดนไปตั้งหลายนัดน่ะ
Helmet protection. Helmet protection.
เพื่อนเราจะสู้ไหวไหม เรียบร้อย ไอ้ปืนนี่มันก็โหดนะเนี่ย โหดกว่า JackHammer อีกอะ
All right, let's move out.
เอ้า แต่ว่ามันคุ้มมากเลยนะ ถ้าใครแบบได้ซื้อ JackHammer ไว้ตอนนี้เขาเอามาขาย point อะซื้อไว้แบบหลายๆวันอะคุ้มมาก เพราะมันเป็นปืนที่แบบค่อนข้าง rare นะ และหายากอะ
Bomb has been planted. Bomb defused.
ดูเหมือนมีคนมาช่วยทีมเราอะทุกคน
Mission success.
มาแบกเราแล้วนะ
Okay, let's go.
เอาทางไหนวะ <laughs> เฮ้ย เอา
Bomb has been planted.
ปล่อยให้เป็นหน้าที่เพื่อนนะทุกคนเพราะเราตายแล้วนะ เฮ้ย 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 เออชนะทุกคนเรียบร้อย
Bomb defused. Red team win.
ชนะไปแล้วทุกคนก็ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องเราด้วยนะทุกคน